เอาเลยครับ
ปลาดุกปลาแยกกันหลายปี
เอาแล้วครับ เอาแล้วระดับจ่อยซอดแจ้ง ระดับจ่อย เลย
จกซ่าไว้จกเขา
นิดหน่อยนิดหน่อย
ว่าไป
ฟิวมันไหนเนี่ยรอบนี้เอาจริงครับผม บ่มีคอนเทนต์บ่มีหมกเม็ดเอาเต็มๆเพื่อให้ทุกคนได้รับชมอรรถรส แบบครบครันลูกอีสาน1,000,000% ยังนี่ยังนี่เนาะเนาะเนาะ ป้าทู เป็นไงครับ มาทานครับลุยที่นี่
Yo, what's up?
สวัสดีครับพบกับผมจอยสัจแจงนะครับกับอีกหนึ่ง EP มื้อนี้เอาจริงมาสูบหนอง เป็นน้องไผ่ไม่ต้องรู้หรอกครับ แต่ผมมาแปะนะเพื่อน <laughs> เอาจริงเอาจริงน้องผมเองน้องผมเองเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับทีมงานครับมาหน่อยๆนะครับ ปีกายนี่ปลาได้หลายแล้วครับแต่ปีกายผมไม่ทันได้เริ่มเฮ็ดคลิปปีนี้เฮ็ดคลิปแล้วครับมาเบิ่งนำกันครับว่าทีมงานก็จะมีหลายว่าหลาย รถสองคันหมดนะครับ มือแรงนี่ ทีมงานครับมาสูบปลานะครับ สูบปลาอันดับแรกต้อง
กินมาม่า
กินตัวมาม่า <laughs> กินตัวมาม่ากันอันดับแรกอู้หนาวแห้งครับ บรรยากาศนะครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ เกิดเป็นคนอีสานมันต้อง มีกิจกรรมอย่างที่เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ น้องไม่ได้ง่ายนะครับแต่ว่า มันออกบ่อครับออกบ่อแห้งนะครับ โอ้ย ปีกายนี่สามหนองใส่สามเครื่องด้วยกันครับ ปลาก็พอมีอยู่ครับเบิ่งนะมันบ่อน แต่ปีนี้มันเป็น โอ้ตังคุยหนูไหมครับ เดี๋ยวผมดีพายจะเบิ่งด้วยนี่ ปลาซุบซับซุบซับอยู่เด้ น้ำไม่เลิกหรอก เพียงเอิกนี่แหละก็จะสูงลงไปหลายแล้ว นะเห็นว่าปลาบ่อนดีอยู่เด้ นี่ละนี่ละ
คลองหนูดิ
ห้องหนูก็หลายขนาดเลยเด้
น่าคลองหนู
ห้องหนูก็หลายนะครับ กินไหม เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับคลิปนี้เมื่อว่าที่มาเน้นรวมกิจกรรมบ่เน้นผลลัพธ์บ่ได้แล้วครับคลิปนี้เอาจริง ปีกายนี่เฉพาะเก็บขี้เก่านี่10กว่ากิโลครับ บ่ได้โม้นะครับ บอกความจริงว่าเบิด <laughs> อันนี้ก็ที่นอนอยู่นี่เขาเจ้านอนอยู่นี่แต่ผมจักสินอนมานอนล่ะแต่ก็อยากนอนอยู่เมียก็โทรนำแล้ว เมียให้ไปเปิดร้านให้ เมียก็ฟังแต่น้ำเงินอย่างเดียวผมก็ม่วนอย่างเดียวผมนะโอ้ <laughs> ลุง ลุงโอ้พอดีเลยอันนี้ตัวจับปลาเลยมั้งนี่ จับปลาหรือจับยัง
จับยังแล้ว เอาดิจับยังแล้ว
โอ้ยเอาแค่นี้นะครับเดี๋ยวติดตามรับชมต่อไปนะครับว่า EP นี่ผมจะเอาจริงหรือเอาอีเลน รับรอง ดับปลาดับ ก่อนสิกินปลาต้องกินหอยก่อน เปิดประเดิมตังเอาสองมึง หอยใหญ่นี่ผมมัก หอยน้อยลูกไส้ กินตามหน้าตา กินตามอายุ <laughs> โอ้เริ่มหนาวแล้วหนาวแห้งเลยดิ ว่าดิ มานอนอยู่นี่ย่านเมื่อคืนหรอก ผมขนของมาเต็มรถเลยได้มื้อนี้ เฮ็ดคลิป เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชม สุกเลยได้หำตัวนี้ ใส่เกลือเนี่ยโอ้โหหอย <laughs> สิได้กินวะเนี่ย อ๋อโอ้บรรยากาศดีขนาดเลย อ๋อเห็นอีเกิงว่ามันไล่เบิ่งอีเกิงพุ่น อีเกิง อ๋อตัว กินไปนี่มันฮ้อนปานนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> กินผู้เดียวเลย <laughs> เป็นจังไดเฮารสชาติ
เค็ม
<laughs> โอ้ ได้ปลาแล้วทั้งหมดมา ความสุขอยู่ทุกที่ ขอให้มีเงิน <laughs> ถ้าบ่มีเงินสูบหนองก็บ่มีความสุขครับปลาเต็มคลองก็บ่มีความสุขอยู่ไสต้องมีเงินไว้ก่อนครับ ผมต้องไปหาเงินก่อนนะครับ แต่ตอนเช้าผมนี่ฟ้าวเข้ามาหาปลา โอ้พระจันทร์งามขนาดเลย อันนี้ดวงไฟเด้อหุ่นยังพระจันทร์ <laughs> ไปครับ
โอ้ยแสบอันนี้
อาโถ
เอาถ่ายคลิปถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้วสองคนลูก
มา เฮ้ย
น้ำปลายังบ่บันเนาะเจียโลด
เมื่อวานกินหอย มื้อนี้กินปู
เออ
ดังๆแพทย์มาหมดเนาะ เออเถอะ
เออ มันท่านไหนได้ดอกงั้น
โอ้ยหอมมาคัก
หอมบักคัก
อย่ากินหลายเลยข้าเจ้าหามาดอกผมมีหน้าที่กินอย่างเดียว <laughs> คำน้อยๆดอก แล้วเข้าเศร้าได้ในปูตัวนี้
นี่เลยเนาะสองสามสัน
โอ้ย
<laughs> สุดยอด
นี่ไงก็ดี
นี่เลยเนาะมันหนาวจื้อทรงน้อยมันเก็บมาใส่มันบ่มี
อีพอยแม่ อดเอาได้หลายนะ
ตัวน้อยก็คนแล้ว
มันตัวน้อย มันใส่สองสั้นสามสั้นแต่ว่ามันคูณซื้อใส่มัน
ฮะ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ตอนนี้ประมาณสัก8:30ครับ มันหนาวว่าที่เอาแต่เด็กเลยครับมื้อเช้านี่เอาบ่ได้มันหนาวแห้งกำลังสูบครับเนี่ย สองเครื่องใส่กันเลยครับ พร้อมกับทีมงาน รอบนี้เอาจริงครับผม บ่มีคอนเทนต์ บ่มีหมกเม็ด เอาเต็มๆ เพื่อให้ทุกคนได้รับชมอรรถรสแบบครบครันลูกอีสาน 1,000,000% เดี๋ยวนี้น้ำกำลังจะบกครับ โอ้โห สำรวจหนอง สำรวจหนอง รอบนี้บ่ได้เน้นคอนเทนต์เนี่ย บ่ได้เน้นร่วมกิจกรรมเนี่ย เน้นรอบนี้เน้นผลลัพธ์ ก็เกี่ยวมันล่วง เอ้ย สิได้บ่เนาะมื้อนี้ มีหนูนี่นี่ โอ้ เสียดาย เมื่อคืนว่าสินอนก็บ่กล้า ใจบ่ถึง มันหนาว จะได้ต้มป่นบ่เนาะ เอาเมื่อกี้เห็นยอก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 เกิน โอ้ นี่ตัวน้อย เออ น้ำมันขุ่น
กำลังหัวเสียบไปเอาไปทางนอก
อันบ่
แม่นเนี่ย มองนี่ใช่แม่นบ่
เดี๋ยวผมลงไปก่อนที่บากนะ
ไปค้ำมันมึง
ว่าสวิงกันนะ ผู้ใดติด เอาเด้อเด้อ เห็นไหม
บาดนี้เสียที่จริงเบี้ยก็สิมัน อันนี้เป็นต้นอ้อมออกไปทางบวกอ่ะ แต่เราว่าบ่พอ
ต้นน้อยนี่นะ โอ้
ระวังตรงกลางเลย บ่ ไปทางพุ้น
อิหยังนี่ อิหยังนี่เนาะ เนาะ เนาะ ปาทู
เออ ไปยิง
เฮ้ย
จับยิงกันแม่
ปึ๊บ เรียบร้อย เฮ้ย จอยลินกัน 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 เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มึง
มันหันหัวออกไปทางนอก
นึงนะครับเด้อ หม่องนี้เด้อ ดักไปเลยนี่
ครับมึง นั่นล่ะ หันหัวออกไปทาง
เอ๊ะ นี่ไปไสเนาะ ดัง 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 โอ้ย เอ้ย ผู้ช่วยครับ ถือกล้อง ถือกล้อง สักครู่ สักครู่ บักนี้ครึ่งกิโลอยู่แล้ว จอยลินกัน จอยลินกัน <laughs> บักนี้ต้องครึ่งกิโลอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงไปเชิบๆ มัน เก็บนาฬิกาก่อน โอ้ ยานบ่คือเลย
วิ่งน้อยโพดบ่ บ่ เรียบร้อย
เดี๋ยว
สอง
สองเมล็ดแล้วครับ สองเมล็ดแล้ว
ตัวใหญ่วะนี่
สูสี สูสี
สูสี โอ้ย มาได้ครึ่งกิโลบ่ฮอดจ้อย เอ้ย พอได้ป่นได้แจ่วอยู่หรอกครับ ติดตามต่อด้วยครับที่นี่ โอ้โห ชุดเมื่อกี้นี่ เป็นบ่ให้เกียรติสถานที่อาชีพเพิ่นมาครับ ผมเลยใส่ชุดใหม่เนาะ เป็นไงครับ มาตรฐานครับ ลุยที่นี่
หาหม่องน้ำหลายกว่า
นี่คือฝีมือเพิ่นเลยครับ เพิ่นจกทุกหม่องเลยครับนี่ ประสบการณ์ตรงเนี่ย ตลอดระยะเวลาที่เคยปลูกมันมา 30 ปี เฮ็ดให้เพิ่นหาปลาเก่ง โอ้ย บักหอยปากหอย หอยสลี หอยสลี เก็บหอยกัน ได้ละ ต้นหน้าที่เนี่ย เจ้าพากันจับปลา ผมเก็บหอย โอ้ย หอยก็หอย โอ้ย หอยอ้วนอยู่ตัวนี้ นี่ไปตัว อื่นจับปลาไหม ผมเป็นหน่วยกองแตกไหม ผมเป็นหน่วยเสบียงไหม จี่หอยกินกันนะ โคตรเนี่ย ได้หอยสองหน่วยไปจี้กินหรอก
เอา ผู้อยากไทยกับมาไทย
เอาวิ่งมาเลยครับ
หัว กำลังหาหัว กำลังหาหัว
เนี่ย
มา มา
กำลังวิ่ง กำลังไป เอา
เบิ่งเทคนิค เทคนิคบ้านๆ สไตล์มือเดียว
มาดูก่อน อ่ะ
นี่ นี่
ได้แล้วป่ะ
เรียบร้อยครับ โอ้ย ปลาค่อปอก ปลาค่อปอก
โอ้ย ไปแล้ว
แม่นอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ปลาค่อนี่ ปลาค่อ โอ้ ปลาค่อของแท้ ของแท้ ของแท้ เออ อยู่บนนอกมือ โอ้ บักใหญ่เลย บักใหญ่เลย โอ้ย
หางนี่วะ ตาเกินนี่วะ
เนี่ย ปลาปีนี้
โอ้ย ปล่อยลงไม้ละ วางไว้ จับไม้ไว้เดี๋ยวบ่นี่
เออ
อยู่ไสล่ะปลา อยู่ไส ตัวใหญ่เขาเจ้าจับโลด ตัวใหญ่นั่น
ตัวน้อยก็ว่า
เออ นี่ซ้ำนี่ละ ก็จะแจ้ง เอาซ้ำนี่ละ
เบิ่งกันนะ ปลาเข็งเอาเบิ่งกันนะ
ถ่ายมันนะ
เบิ่ง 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 ปลาเข็ง ตัวใหญ่ส่ำไหนนี่ ปลาเข็งเด้อนี่
อ๋อ ข่อยจับปลาเนี่ย ปลาสลิดน้อยนะ วาสนาข่อยนั่น นี่ครับจับหอยนี่ แนวบ่มีขามีแข้งล่ะ โอ้ย จับเห็นหน้าข่อยแน่เจ้า ถ่ายเห็นหน้า ถ่ายเห็นหน้ากันได้ไหม เวลาหา พี่ตังเนาะ ติดโทรศัพท์เกินไปแล้วพี่ตัง นี่คว้าตัวเดียวได้มานี่ ติดซ่าผมนี่ นี่ ผมมีจับปลาตะปากระเดิดนี่ซ้ำนี่ละ อ๋อ
ได้แล้ว
หอยนี่เก็บได้แต่บักหอยน่ะเนี่ยบ่มีขามีแข้งเนี่ย
ปลาดุก นี่ตัวนึง
เฮ้ยนี่
ปลาดุกนะ ไปลูก
ปลากระเดือดน้อยนะไปเก็บได้
โอ้ย ล่างเลย ได้บวกได้บวกนี่บวกสวิงนี่นี่อยู่นี่
โอ้ กินการนะมั้ย
ไม่ มันก็อยู่ไกลแต่ตะกร้าผ่าน
กูเก็บเอวแล้ว
โอ้ไปขึ้นไปขังไว้แล้วบ่
เอาไปแล้ว
เฮ้ย นี่ละวาสนาข่อยไทยแล้วเนี่ยนี่ละ
โอ้นี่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 ของใหญ่ โอ้ปลาเข็งใหญ่นะ
นี่นะมาเนาะ มาถูก
ไข่
เป็นไงล่ะ ระดับจ่อยต้องรุ่นพี่ <laughs> โอ้ย ตัวใหญ่วาสนาสิได้บ่เนาะ โอ้ย ตากล้องน้ำหวานเนี่ย อ๋อ บ่ได้ถ่าย บ่ได้จับตัวใหญ่เนาะ อยู่หม่องนี้เฮาต้องไปทำเลใหม่แล้ว ระดับจ่อยต้องตัวใหญ่เท่านั้น
นี่ตัวใหญ่
ระดับจ่อยนี่ที่มาจับตัวน้อยมันเป็นไปบ่ได้เลยครับ
เห็นหาง
โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้วน้ำหวาน โอ้ย
นี่นี่นี่ เดี๋ยวแม่จะเอาตัวใหญ่นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ตากระบอก
โอ้
ของใหญ่ ของใหญ่ ของใหญ่มาก ปลาค่อใหญ่ ตัวนี้ที่มันเลื้อยออก
เฮ้ย ระดับจ่อยซอดแจ้งมันต้องบิ๊กบึ้ม เอานะ
ยังอยู่ที่
ระดับจ่อยซอดแจ้ง สบายเลยประเด็นละ ว้าว ลงพอดี โอ้ เอาอีก
มันมีอีกตัวหนึ่งปลาขอ ปลาขอ มีอีกอ่ะ มี
เอาอีกแล้ว
ได้ยักตัวแล้ว มันอยู่ในล้อรถนี่ล่ะ
ตังมา ระดับจ่อยซอดแจ้งตัง
ไปแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไปแล้ว
ไปงาน
อันนี้มันจับลงไปหมด
ระดับจ่อยซอดแจ้ง
จับไป เอาตั้ม
เอา
อุ้ย มันปาก
เฮ้ย
เอา เอาอีกแล้ว ไปลูกตัวครับ
โอ้ย
ดู ดู
เอา
ป้านี่พ่อเอาได้ตัวน้อย ป้าตัวใหญ่คัก
ปลาสลิดไง
ทั้งตัวตายดีกว่า
เอาหน่อยว่าเอาแม่นวะ
อาจจะเป็นตัวยังไง เอ๊ะ อ้วน มันธรรมดาปลาดิ
ตั้งท้ายลงเนาะ
ปลาสลิดนี่ นี่ นี่ โอ้ ตัวนี้ตัง นี่ปลาสลิดกับตัวนี้ครับผม
ปลาสลิดครับ อยู่ในท่อนะครับ อยู่ในท่อ ตั้งยกมาส่งมาส่ง
ได้กี่ตัวแล้ว
โอ้ย ปวดถาม โอ้ย ถามเลยว่าไหนตัวนับบ่ได้
1,000 ตัวแล้วเหรอ
เออ
น่าดู
ตั้งยกมานี่นี่
ว้าว หนาวเจียว นี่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 
โอ้ย นี่ไง ต้องคน บุรุษสามสี่ตัวอยู่นี่บัก
ปลา ปลาคอใหญ่ครับ
ไหน
ปลาคอใหญ่
ท่อเดียวมันได้จบครับ ท่อเดียวได้จบ มันมีปลาดุกอยู่นะ ระวังนะ
แม่ไม่เอาแล้ว ไม่แล้ว
โอ้ย แต่ปลาดุกละ ปลากระแยงก็หลายปี
เอาแล้ว ระดับจ่อยละแจก ระดับจ่อย
เอาหม่องเดียวก็เก็บ
เอาหม่องเดียวยังเหลืออีก แต่ปลาดุกนี่บ่กล้าแล้ว ปลาดุกใหญ่มีอยู่สองสาม สองตัวอยู่นี่ อู้ ปลาค่ออีกอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้
ตัวมันใหญ่นึงมันใหญ่นั่น จับ มันจับ
เอาสลิดก่อน โอ้ย ลุงมาเปลี่ยนกันลุง สวิงหน่อย อ่ะ สิจกเอาปลาดุกเลยที่นี่
ปลาดุกว่ะ
ครับ
พ่อ
ไหน
อ๋อ เอาสลิดก่อนนี่ สลิดตัวเป้งๆ
โอ้ย ปลาสลิดนี่อ่อนเด้
สลิดปีกไก่ก็หลายแล้วปีกไก่
ไก่หลายอยู่แต่ว่าบอก
เฮ้ย จุก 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 จุก
สลิดครับ ท่อเดียว จ้อยหากินกันแต่ท่อเดียวนี่ละ
อยู่ไหนป้ารถเปลี่ยนยางนะ มาทิ้งไว้หนองเนี่ย เอามาปักอยู่ที่แล้ว
อ๋อ สลิดอีกสอง <laughs> ว้า เฮ้ย เอาไว้ เอ้ย ปลาดุก ปลาดุก จ้อยประดับได้นี่ <laughs> เอาอยู่ท่อเดียวเลยล่ะ เฮ้ย เบิ่งสลิด เบิ่งสลิดตัง โอ้ย สลิด สลิดสาดเดียว ไปขังก่อนวะนี่ โอ้ย บอกก่อนนี่ เรียกไปขังเลย กูเรียกไปขังเลยลุง นี่บ่
ปลากระแยงข่อยมานำเลยเด้อ ปลากระแยง
ผักกะแยงก็มีพร้อม คักขนาด เก็บบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมาฝากแบบนิดๆ นิดๆ ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ เฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยนี่ เห็นคลิปนี้รับรองคิดฮอดบ้านเจ้าๆ แต่บ่ต้องมานะครับ <laughs> มันบ่มีเงินอยู่นี่ <laughs> มีแต่ม่วน ม่วนกับมันครับ บ่มีเงินครับ แม่ ลมแฮงอีหลี
หาใส่โลด ใส่โลดแล้ว บ่ต้องไปถามมันดอก เดี๋ยวมันก็ติด ยามมันติดมันบ่บอกเขาเลย
กินก่อน
ต้มปลากำลังขึ้นครับ ต้มปลากำลังขึ้น อุ้ย
แง่ไฟใส่กะลุก อ้วกอ้วกอ้วก
ข่อยกินบ่ได้
นิดๆ หน่อยๆ ก็มา
พอหัวแมงวันแล้ว
อร่อย อร่อย ก้อยปลาซิวนะนี่
ก้อยปลาซิว
เออ
กับหยัง ก้อยปลาซิวกับกุ้งวะครับนี่
กับกุ้งเด้อ ก้อยปลาซิวเด้อ มาเด้อ ได้มะกอกเด้อ เด้อ
อ๋อ สายไผสายมันครับ เอาเหล้าขาวบ่ครับนี่
เอาอยู่ อยู่ไหนล่ะเหล้าขาวอะ
ของมันตรงนี้นะครับ เฮ้ย เอาเจ้าที่เพิ่นจักหน่อยครับ ไงเนาะ อ๋อ เจ้าที่
กินเด้อ เจ้าที่ก็ได้ ให้ลูกหลานร่ำๆ รวยๆ
กินเหล้าไปก่อนช่วงนี้
กินเหล้าละ
อันนี้
ปี 68 เฮงเฮง
เฮงเฮง
ไปโบกไงนี่เนี่ย
อ๋อ
แซ่บ
ออกตัวหาเนี่ย
อันจังซี่มีแต่เจ้าเด้ ล่าบ่เคยเลย
เอาป้าว่าปี 68 เฮาต้องสนุกสนานเนาะ ต้องมีเพี้ยนว่าซั่น
เอาหงอยเหงามาโดนแล้วติ
หงอยเหงามาโดนแล้วเนาะ ว่าเนาะ เออ ป้า คุณป้าว่าเว้าเนาะ
เห็นแม่เฒ่าผู้ใดเมาก็เอาเมือนะครับเด้อ
ขับรถเมืออีก ไม่ได้กินทุกวันนะคะ
ไม่ได้กินทุกวันนะ โอ้ กินตามอัตภาพเนาะ
เออ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ตักเบิ่งเนื้อปลา
หม้อบักใหญ่เนาะ
เอ้ย มือว่าแม่นครับ
มือไผมือมัน ว่าเป็นหยังครับ แซ่บไผแซ่บมัน เฮาหากิน
ครั้งแรกเลย
เอาแป๊กนึงนะ
ปีละ 68 นี่นะ เพราะแต่แก้วแรกเด้อครับ อยู่บ่แม่นว่าเอา ว่าอีหลีนี่แก้วแรกอีหลี
ฟิลมันไหนเด้ บรรยากาศมันไหนเด้นั่น
กินยอดอาทิตย์ ก่อนเดี๋ยวไปโรงพยาบาลหรอก
อืม
อ๋อ ก็จะไปป้อนข้าวป้อนน้ำ
เออ สุดยอด สุดยอด แก้ม
แก้ม แก้ม
อย่ามาไป ยักไปกินเกลือยานะ อย่าว่าจังซั่น
มันน่ะนะ
มา มา ป้า มา มา
มันบ่แม่นเบียร์ มันเหล้า
โอ้ย เหล้าก็คือเก่า แซ่บคือเก่า
เหล้ามันก็เสะ มันจะฮ้อนวาบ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 
มันมา
กินแซ่บมันก็แซ่บ
อ่า
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
น้องๆ เอาจักเป๊กก่อนนก
ได้แม่
เอาจักหน่อย
มีเหล้าแดง เฮากินเหล้าขาวนี่ล่ะ
เอาลืมหัวมานั่ง
หน่อยยาวๆ ตั้งมาเป็นตู้ลง
เอาเนี่ย
เอาหน่อยๆ เอาหน่อยๆ นะ เอาข่อยจักหน่อยเนี่ย
บ่ ข่อยบ่เอา
ฮะ
อันยายเป็นนั่นตลาดยายเป็นนั่น
คือบ่ได้
เป็นบ่อยากบ่
บ่อยาก
ว้าบัด
สมทั้งเผ็ด
เฮ้ย ขี้แตกบัด
บ่สมดอก เขากินแล้วบ่สมดอก
มาเลยครับ กินข้าวครับทุกคนครับ
เอา ผู้ใดมักกินเอา
เอาผักกาดหินนั่น
ผักกาดหินน่ะ ผู้ใดมักกิน
บรรยากาศนี่
ต้มปลา
เกินร้อยครับ
โอ้ เดี๋ยวใจเย็นนี่
หิวข้าวครับ จังหวะนี้บ่เว้าหยังเลยครับ ลุยอย่างเดียวครับ แซ่บเนาะ ข่อยก็ลุง
แซ่บจ้า แซ่บ
สุกบ่ล่ะแม่นี่ ปลาสลิดนี่
สุก สุก สุก
เออ สุกว่าซั่น แม่เฒ่าว่าสุกก็ต้องสุก
อย่าให้ลูกเป็นเป้าเด้อ
เอาอีกมือเนี่ย
เออ เอาความมา
อื้อหือ
เอาแม่ปลา
เขาใหญ่ถามหาแก้วปลาแดก
เอาแม่นี่
ว่า
เนี่ย
บ่แม่นอันนี้ อันนี้อีสานแท้
ครับ
บ่แม่นแก้วปลาแดกแน่น่ะ
มาตั้มมาแม่
มัมจานละเมืองแซ่บๆ มัมที่ปลาทูไหม
เอ้า ตั้ม เอาเอาถุงขาวเนี่ย
จังหวะนี้
บ่ บ่กินน้ำ
จัดเลย
จกซ่าไว้จกเขานี่
นิดหน่อย นิดหน่อย ฟิวมันไหนเนี่ย
เอามาเลยพ่อใหญ่แบบกินน้ำ
ต้องก้อยปลาตรงนี้อัน
เราไม่เรา
แต่มือนี่โคตรแตกเลย
ค่ะ ไปรับแป๊บก่อน
เป๊กแล้ว
แป๊บก่อน
นี่แม่ เอาตอนเอาไป
ขึ้นดัง น้ำดังน้ำ
พอเป๊ก
อืม
เลยขอเป๊ก
ลุงมา โอ้ย เอาไงอีกไง ไงฟังบุญลิ้นเอาเด้อครับเด้อ เอา เอา เบิดแย่หอเมียเด้อ คลั่มเลยหอเมียนั่น โอ้ย
แม่จอดเอาแม่
อยากอายแขน บังไว้ก่อน แขนลาย
เอากินเท่านี้
ข่อยจะผัวข่อยได้ เห็นว่าข่อยก็กินเป็นอยู่
อ่า
เว้ย ถามยาก
ยายล่าอีกแล้ว ยายล่า
บ่มีหรอกลูก ตังกินเลยลูก
เอามา เอาทุกคน เอิ้นรอบแปดแล้ว โอ้ มีหอดไข่นี่ ผมสิเสียสละตัวของเอง กินไข่ปลา
ก็ได้ตำบักหุ่งกัน
มาเด้อ มาเด้อ
น้องอร่อยด้วยนี่
ไปกินข้าว
ตำหุ่ง ตำหุ่ง
ได้จะต้องเข่าอยู่บ่
มาหันงากงากแล้ว
โอ้ย มาอย่างมาทางนั้นนะ ยังมา
มาบอกข่อยพาลงมา
เราอยากย่าง
อยากลงจากกะลัง
ว่านก็มาผี
ร่วมใส่กันแค่ง่ายสุดยอด
ย่างได้อยู่ เออ แข็งแรง
เดี๋ยวกับบ้านเราอีกข้าวจะปลาด้วย
จานสาวจานเลยไหม
แซ่บปะ
เราจับไปกับเท่าเลยไหม
ครับ
เห็น
นี่มาตัวมาตัวเนาะ
จานเราจับมันให้เท่าที่เรากินกันมากับไปเจ้าจับเลยไหม
เนื้อปลา
ตังก็บ่กิน ตังกินอหย่าง
ต้มปลา
ต้มปลาแซ่บอยู่
เอาละ เฮาฟังว่าซ้อมมึง
ปลาสลิดผู้เจ้าพริกเหรอบ่
นี่เด้
นี่
โอ้ย
เพราะว่ามันใหม่แล้ว ว่ามันนี่หรอก
เอาบ่ เอาลูกตัวบ่
บ่ พอ บ่เลย
จะไปถามหน้านก ถามก่อน นกมันบ่กินหรอก เอามาจอด ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวข่อยตัดหัวแซ่ทอดเลยเด้อข่อย
อยากบอกอยู่เนื้อหวานหวาน ปลาสลิด
อิหยัง
ปลูกหัวใหม่ เฮ็ดยากอยู่ในยูทูบ ขึ้นยาก
เฮ็ดกันเท่าไหร่แล้ว
ยอดวิว
ได้หลายไป ใกล้เคียง
โอ้ย เฮ็ดมาเดือนหนึ่งแล้ว
ติดตามอยู่ได้ล่ะ
คนติดตามมันหลักร้อยนะ 100 คนหนึ่ง
เฮ็ดไป นี่เราเฮ็ดไปมาเจ้าก็ดัง
แต่เฟซนี่ใครอยู่
ลงเงิน
แต่เฟซนี่หลาย
เฟซ 30,000 กว่า คนตาม
บ่ได้ซื้อไม้ บ่ได้ซื้อไม้คันเฒ่าเด้อย่าง
นี่
เก่งอยู่เด้นั่น
นั่นเนี่ย
เปลี่ยนผ้าน้ำข้นขวกเอาโลด
เอ้า ยายแพทย์ เจ้าก็ไปนั่งหาเจ้าอิ่มบ่
บอกให้เบิ่งเอาไว้ตาไผตามันตาดวนดีก็ได้ตัวให้เขาเบิ่งนำเฮาตัว
เมื่อว่ามันเขาไปเฮ็ดแล้วมันก็จะขึ้นอยู่นี่ ขึ้นมาบ่
ก่อนสิอำลาพาจากครับผม เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งผลงานครับ เบิ่งปลาค่อก่อนปีนี้ ปีนี้บ่ค่อยได้หลายครับปีนี้
บ่มีน้ำมา
น้ำมันบ่รั่วปีนี้ นี่คือปลาค่อครับ ปลาค่อ อันนี้เป็นปลาสลิด นี่ก็สลิดคือกันครับ แง่งปลาดุกครับผม
ใส่รถของหนูล่ะ หนูจับได้ตัวแง่งใส่ให้หนูโลด
แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ จักสิได้หน่อยได้หลาย ติดตามรับชมนะครับ ยังคือใส่ถุงมือ มือแตกอยากอายครับ ไปแล้วครับ <laughs>